一つ目は愛。あなたと私は一つ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง นี่คือสกู๊ปโดราเอมอนกันนะครับ ในคลิปนี้ก็ไปกึ่งพอดแคสต์หน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการพูดถึง ความรู้สึกส่วนตัว จากการได้ดู Stand by Me Doraemon 2 เพื่อนกันตลอดไปภาคที่ 2 นะครับ เราก็จะเห็นในเนื้อเรื่องนะว่าไอตัวอย่างเนี่ยโนบิตะหนีงานแต่งงาน ซึ่งโดยรวมโครงทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนเป็นการนำตอนสั้นที่เด่นๆเนี่ยนำมาร้อยเรียงเป็น movie ตอนยาว โดยมีบทเพิ่มขึ้นมาคือโนบิตะหนีงานแต่งงานเนี่ยแหละ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยที่เรียกว่ามันต่อจากภาคสมัยภาคแรกแบบต่อกันเลยอ่ะห่างกันไม่นานมากอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างที่เห็นเส้นเรื่องหลักเลยคือถึงแม้ จะมีหลายตอนรวมกันเนี่ยแต่หลักเลยก็คือโนบิตะหนีงานแต่งงาน แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับคุณย่า ซึ่งเป็นเรื่องของโนบิตะที่เหมือนอะไรพิสูจน์ตัวเองนะครับว่า ตกลงโนบิตะทำไมมาถึงมีงานแต่งงานเนาะหาคำตอบด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ขอพูดโดยรวมเลยนะครับถ้าในแง่ของความซึ้งเนี่ยผมยังรู้สึกว่าภาคแรกซึ้งกว่านะครับภาคแรกกับดราม่าเล่นน้ำตาได้หนักกว่า ในขณะที่ภาคนี้เนี่ย จะดูเน้นมีการประจนภัยมากขึ้น ดูให้อารมณ์เหมือน movie ปกติมากขึ้นนะครับ เราเจอว่าโนบิตะโดราเอมอนเนี่ยวิ่งเต้นไปมาหลายที่มากนะครับ มีเหตุการณ์คาดไม่ถึงมีการเล่าเรียกว่าไง มีการขยี้เกี่ยวเส้นเรื่องเวลานะครับ มีแบบปมปริศนาโผล่ขึ้นมาตอนต้นเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้เราแบบเรียงทำลายตัวเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่แน่นอนว่าส่วนที่ซึ้งมันก็มีนะครับ โดยเฉพาะส่วนคุณย่าทั้งหมดนี่แหละคือส่วนที่ซึ้งที่สุดนะครับ เวลามีช็อตคุณย่าผมมาทีไรนี่คือน้ำตาจะไหลทุกทีนะครับ ในขณะที่ส่วนของโนบิตะในงานแต่งงานนั้น มันไม่ถึงกับซึ้งจนร้องไห้ แต่ว่ามันก็ดราม่าใช้ได้ แล้วก็เป็นการ ตอบคำถามในส่วนซีรีส์ที่หลายคนอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับงานแต่งงานของโนบิตะชิซุกะ อันนี้ไม่ spoil เหตุการณ์ในภาคนี้ แต่หลายคนที่เคยอ่านมังงะหรือว่า ดูโดราเอมอนภาคเก่าเนี่ย Stand by Me ภาคเก่าเนี่ย ก็เจอว่าชิซุกะนั้นแต่งงานโนบิตะดูเหมือนเธอจะสงสารมากกว่ารักนะครับ ในมังงะก็เหมือนกัน เพราะชิซุกะบอกโนบิตะว่า ถ้า ปล่อยแบบนี้ไปเนี่ยโนบิตะแม่งไม่ได้เรื่องแน่นอนนะครับเรียกว่าพึ่งไม่ได้แน่นอนชิซุกะเลยยอมตกลงแต่งงาน มันจะกลายเป็นเหมือนแบบในแง่ของคนดูหรือคนอ่านเนี่ยโนบิตะดูน่าสมเพชมากเลยนะครับที่แบบมาแต่งงานเพราะความสงสารเนี่ย ซึ่งมัน movie เนี่ยเขาตอบโจทย์จุดนั้นไงว่าตกลงแล้วชิซุกะเนี่ยแต่งงานโนบิตะเพราะว่าสงสารหรือเพราะรักกันแน่นะครับ ก็ถือภาคนี้มีคำตอบที่ค่อนข้างจะดูเคลียร์นะครับ ส่วนดราม่าที่เป็นประเด็นตอนมาฉายไทยใหม่ๆนั่นคือนักพากย์นั่นเองนะครับ อย่างคุณโตและคุณไบรท์นะครับ ผมคิดว่าเอ้ยใช้ได้คุณไบรท์ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับในตัวอย่างอ่ะในตัวอย่างนี่คือเสียงนักข่าวมาก แต่พอมาฟังจริงเนี่ยเสียงคุณไบรท์ก็ใช้ได้กว่าที่คิดนะครับ ถึงแม้จะมีบางช็อตที่แบบเสียงอาจจะหลุดคีย์ไปอยู่บ้างนะครับแต่รวมฟังแล้วก็ ไม่ได้ตะเกียกตะขวงใจอย่างใด ในส่วนของคุณโตเนี่ยเพราะบทของคุณโตโนบิตะตอนโตเนี่ยเยอะมากนะครับเรียกว่า 40% ของเรื่องเนี่ยมั้งจะมีเสียงพากย์คุณโตพากย์นะครับโนบิตะตอนโตเนี่ย ก็ถือว่าพากย์ใช้ได้นะครับเข้ากับนิสัยโนบิตะแบบหน่อมแนมแบบขี้ยงขี้แยนะครับต่อให้เป็นตอนโตมันยังขี้แยเหมือนเดิมซุ่มซ่ามเหมือนเดิมนะครับ สมกับเป็นโนบิตะจริงๆนะครับแถมในเรื่องเนี่ยดูเหมือนจะมี detail บางอย่างพวก Easter egg เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่แอบจะงงกันนะครับซึ่งเขาน่าจะอิงตามปีที่โดราเอมอนตีพิมพ์หรือออกฉายนะครับเราจะว่ามีการใช้ time machine หรือว่ามีการเครื่องบอกเวลาเครื่องบอกสถานะเวลานะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้ไม่ spoil เรื่องเท่าไหร่มันจะบอกตำแหน่งปีนะครับ อย่างเช่นโลกอนาคตเนี่ยมันปี 2,000 กว่าเองอะ ซึ่งก็อาจจะแบบ ดูขัดกับเทคโนโลยีเนาะคือแบบเทคโนโลยียุคโนบิตะตอนโตนะโคตรทันสมัยไปแล้วนะครับ แต่ก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ ภาคเนี่ยมันเน้นโนบิตะมากเลยนะเน้นกว่าเรื่องอื่นๆเลย คือแบบจะเน้นเรื่องครอบครัวความรักนู่นนี่นั่นดังนั้นส่วนมิตรภาพเนี่ยจะลดลงพอสมควรนะครับดังนั้นบทของใจแอนซึโนะชิซุกะในวัยเด็กเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จนนี้ค่อนเสียดายหน่อยเนาะ นั่นแหละก็เปลี่ยนธีมเนาะภาคที่แล้วมันเกี่ยวกับมิตรภาพกับผองเพื่อนไงโดราเอมอนและผองเพื่อน พอภาคที่แล้วเองบทบาทกับพ่อใจแอนมันก็ไม่เยอะมากนะมันเน้นโนบิตะกับโดราเอมอนซะมากกว่านะครับภาคนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อ๋อแล้วก็งานภาพ detail แอนิเมชันสวยขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับภาคแรกนะครับเพราะมันจะมีบางฉากที่แบบมีการ flashback ถึงภาคแรกไงเราจะเห็นความแตกต่างทางด้าน detail ชัดเจนนะครับ ก็เรียกว่า งานแอนิเมชันภาคนี้โดราเอมอนนั้นดูน่ารักมากนะครับโดยเฉพาะบางฉากโดราเอมอนที่แบบทำหน้างอนหรือแก้มป่องเนี่ยดูน่ารักดีนะครับ รวมถึงชิซุกะตอนโตในรูปแบบลายเส้น 3D ในชุดแต่งงานก็โคตรสวยเช่นกันนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็มี moment ทั้งแบบหัวเราะเฮฮาน้ำตาซึมอะไรแบบนั้นอาจจะไม่ได้ดราม่าแบบโอ้โหน้ำตาไหลพรากเหมือนกับภาคที่แล้วแต่โดยรวมมันก็ใช้ได้นะครับโดยเฉพาะทุกฉากที่คุณย่าโผล่มาเนี่ยเป็นอะไรที่ซึ้งที่สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเป็นแฟนโดราเอมอนชอบโดราเอมอนมาตลอดอันนี้ก็แนะนำให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่ดูแล้วรู้สึกไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ